สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะมาสอนทีมตีสายซับนะ มีคน request มานะคะ เป็นทีมถังลับที่ใช้อาวุธนกยูงรำแพน เอาจริงๆเพิ่งมานั่งดูเหมือนกันว่าตัวเองไม่เคยทำตีกระดูกคลิปนี้มาก่อนเลย ก็ขอโอกาสทำตรงนี้เลยละกันนะสำหรับเราจะแนะนำเป็นทีมใหม่ล่าสุดนะคะ คือเป็นทีมที่มีปิปิโตงมีมังกรขาว แล้วก็มีม้าน้ำแต่เดี๋ยวจะมีอีกทีมหนึ่งที่เป็นตัวแทนให้นะคะว่าแบบเอ้ยสมมติใครไม่มีอี3ตัวเนี้ยใช้ตัวอะไรลงแทนได้เราเล่นยังไงเดี๋ยวจะไปเล่นให้ดูด้วยเหมือนกันแต่เดี๋ยวจะสอนวิธีของทีมล่าสุดก่อนโอเค อันนี้อธิบายก่อนนะเรื่องของ skill นะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยเล่นจริงจังให้ดูนะ เริ่มมาเนี่ย ม้าน้ำจะดึงป๋อมังกร ถังลับแล้วก็เฉินถ้าเรียกง่ายๆเนี่ยก็คือควบซับค้อนนกโอเคไหม4ตัวม้าน้ำจะดึงอยู่4ตัวนะคะแล้วเรื่องของ skill ข้างล่างเนี่ยก็คือม้าน้ำ auto ปอไซซีกด3ไว้ มังกรขาวกด2ไว้ก่อนนะคะจนกว่าจำนวนชั้น เดี๋ยวรอน้องกดจำนวนชั้น นี่นะคะจำนวนชั้นตรงนี้ครบ25ชั้นแล้วน้องถึงค่อยเปลี่ยนเป็นโล่ แล้วปิปิตง auto ค่ะทางลับใช้ลูกพิษยาวๆได้เลยส่วนพี่เฉินนะคะจะใช้ skill รูป3นี้ยาวๆจะ mark รูปตราอสูรอันเนี้ยให้ครบทั้ง5ตัวแล้วเราถึงจะค่อยเปิดสลับไปเป็นอาวุธนกยูงยิงครบทุกตัวนะคะเท่านี้อันนี้คือวิธีการเล่นเบื้องต้นแล้วเดี๋ยวยังไงเราไปเล่นจริงในของสายซับให้ดู เตรียมตัวจ้า โอเคเริ่มมาจิ้มปอดไซซีแล้วก็ไปจิ้มอีกตัวหนึ่งนะ
我将以瀚海之力守护大海。
แล้วก็ จิ้มมังกร
我将赐予世间最深刻的痛苦，世间最深刻的
โอเค mark โอเคต่อไป mark ตัวที่2ค่ะ
无尽风暴。我将以瀚海之力守护大海。无尽风暴。
ถ้าแบบนี้จริงๆเอาไว้ให้มันจำง่ายๆอ่ะ เรียง1 2 3 4 5ไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆอ่ะจำง่าย แต่ถ้าหากว่าปอดไซซีมันข่มขู่ตัวนี้ไปแล้วอ่ะมันก็จะเสียของอ่ะ <laughs> แนะนำว่าให้พี่เฉินไป mark ตัวนี้ต่อเผื่อมันระเบิดจะได้ damage นะอ่ะโอเคแล้วกลับมาตัวนี้ พี่เฉินจะ mark 4ครั้งนะคะ mark 4ครั้งแล้วค่อยนกยูงนะ โอเคเขาดึงมังกรแล้วนะต่อไปดึงถังลับ mark ไป
永恒之窗。
我便是世人恐惧的梦魇。
追魂夺命斩，
โอเค ต่อไปเปิดนกยูงค่ะ
享受杀戮的盛宴。
ดึง ต่อไปดึงพี่เฉิน
如此，当以雷霆还之。
我便是世人恐惧的梦魇。
แล้วก็ mark ในรอบหน้านะคะ
机关不尽，
เนี่ยเห็นป้ามันติด cooldown รอบหนึ่ง
敌不休。
มันจะพอดี โอเค เสร็จปุ๊บ กลับมาจิ้มตัวแรก
化身，
จิ้มตัวแรกนะ
顽抗吧！
mark ได้นะคะ โอเค แล้วเราก็นกยูงยาวก่อน
还之。
น้องคนนี้มาเช็คด้วยนะ damage สูงขึ้น 15 ชั้นน่ะ มันสูงแล้ว เราเปิดโล่ได้เลยนะคะ
圣主佑福。
โอเค มาน้ำ mark ครบ เรียบร้อย ต่อไปตัวนี้ damage หมด
罗的化身，
ตัว mark หมดนะ ตาสนหมดแล้วก็มาเติมซะ
机关不尽。
คราวนี้ตอนนี้ทุกตัวที่เราบอกคือมัน mark ครบทุกตัวใช่ปะแต่คราวนี้เนี่ยมันเหลือติ่ง1เหลือติ่ง2แต่ละอันอะเหลือติ่งไม่เท่ากัน เรามีเวลาเหลืออยู่แค่ไม่ถึง 15% ของเลือดบอสอะณตอนนี้เราพยายามสัก 10% สุดท้ายอะลองดูลำดับดีๆ ให้พี่เฉินอะออกไประเบิดทุกตัวเลยได้นะคะ
如此，
เนี่ยเดี๋ยวรอนะ ปึ้ง โอเค แล้วเตรียมตัวระเบิดทุกตัวได้เลย
受杀戮的盛宴。
ตัวไหนมันจะระเบิดอยู่แล้วปล่อยมันระเบิดไปนะคะ ตัวไหนไม่ระเบิดอะตอนนี้เราทำได้เลย เพื่อเก็บ damage ให้มันมากที่สุดนะ เดี๋ยวให้ดู เนี่ย ไล่ระเบิดไปเลย
修罗的化身。
ถ้าระเบิดทันนะ ไล่ระเบิดแต่ละตัวแต่ละตัวไปเลย damage มันจะเพิ่มขึ้นเห็นปะจากเมื่อกี้เราได้แค่10,000กว่าตอนนี้30,000เพราะว่าเราเริ่มไล่ระเบิดทีละตัวมันจะได้ damage มากขึ้นไปอีก ถ้าเราทันนะ อันนี้สำหรับคนที่ของในตัวไม่เยอะนะคะ เพราะว่าถ้าคนที่ของในตัวเยอะอะ อย่างเช่นนกยูงเขาปาไปแบบ2แดง4แดงแล้วอย่างเงี้ยเขาทำ damage ได้มากกว่าเรา ฉะนั้นเราอะ damage เราน้อย เราต้องเน้นให้พี่เฉินไประเบิดแทนนะ โอเค อะ เรื่องของวงแหวนนะคะ เมื่อกี้พูดไม่ทันนะ บอสเกิดพอดี อันนี้นะคะ ก็จะเป็น เดี๋ยว speed ก่อน speed เรียงตามนี้เลยนะ ความสำคัญของมันที่สุดคือปอดไซซีคนแรก ถังลับต้องก่อนพี่เฉินเสมอ ถ้าถังลับหลังพี่เฉินน่ะ เขามีสิทธิ์ที่จะตอนถึง turn พี่เฉินแล้วกระสุนเขาจะไม่พอ มันจะอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ ฉะนั้นเพื่อความปลอดภัย เอาถังลับไว้หน้าพี่เฉินนะคะ วิธีการเรียงตามนี้นะ speed อย่าเปลี่ยนจากเราเลยละกัน <laughs> โอเค แล้วก็อ่ะวงแหวนพี่เฉินเป็นด้วงนกนกนกนะ แล้วก็2 5 6ตามนี้ ส่วนว่า cri rate หรือ cri damage ลงยังไงก็เอาให้ cri rate ของพี่เฉินเนี่ยแค่ 300% นะคะ ด้วยความที่แหวนของเขาอ่ะเขามีการบอกนะว่า cri ทุก 1% ที่เกินมาจะสูงสุดแค่ 200% เท่านั้น บอกตรงนี้ไว้เผื่อใครเข้ามาฟังนะคะ ถามว่าเสือผสานทำไมถึงใช้ cri rate โดยแบบไม่มีจำกัดเลย เพราะมันไม่มีกำหนดนะคะทุกคนก็เลยอัด cri rate ให้มันเยอะๆไปเลยประมาณนั้น อ่ะโอเค ต่อไปเพิ่มเติมกระดูกของพี่เฉินนะ สามารถใส่ค้างคาวราตรีได้นะคะ 2 อันแค่เฉพาะขา 2 ส่วนนะ เพราะว่ามันมีสิทธิ์ที่จะให้พี่เฉินน่ะตีเบิ้ลได้ เวลาเขาตีเบิ้ลน่ะ เผื่อจะได้ทำ damage จากนกยูงได้เพิ่มขึ้น เท่านั้นเอง ปอไซซีเป็นงูมุมงูงูนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเทพวาจากับเนตรมายา เป็น ATK หมดเลย เพิ่มแต้มมาเช็ค speed ในทีมของตัวเองก่อน แล้วถ้าหากว่าแต้มเหลือก็ไปลง ATK ให้หมด มังกรนะคะ เป็นดอกบัว ดอกบัว ดอกบัว แล้วก็กิเลน อันนี้เน้นออฟ cri rate เพราะว่าแหวนหนึ่งเราใช้ดอกบัวนะ เมื่อติด critical อ่ะ มันจะทับซ้อนการอัปเกรด damage อีก 2 ชั้น อันนี้เพิ่มเติมให้นิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะ mark ให้ดูตอนที่เล่นนะ รูปนี้นะคะ เวลาน้องใช้มันจะ ซ้อนทับสูงสุด 15 ชั้น แต่คราวนี้ถ้ามันติด critical อ่ะ มันจะเพิ่มอีก 2 ชั้น จะกลายเป็น 17 ชั้น แต่ถ้าหากว่าใครน้องมังกรขาว 4 ดาวแดง มันจะได้ถึง 25 ชั้นนะคะทุกคน ฉะนั้นพอเราเช็คดีๆว่า เอ้ย มันครบชั้นของเราหรือยัง พอครบปุ๊บเนี่ย เราค่อยให้น้องเปิดโล่นะ โอเค เดี๋ยวตอนเล่นเดี๋ยวทำให้ดู แล้วก็เพิ่มแต้มนะคะ เป็นสปิริต แต่ว่านั่นแหละ ไปเคลียร์ speed กันให้เรียบร้อยก่อน ทางลับเป็นคันศรไร้เสียง นกยูง แล้วก็ลูกพิษ เพิ่มแต้มตามนี้นะคะ เช็ค speed ก่อน แล้วก็ลง crit damage ให้หมดเลย สำรองนะคะ ใส่เผื่อเอาไว้ก็จะมีเกราะศึกกับอันนี้ก็ได้ หรือถ้าใครไม่มีก็เป็นป่องพิโรธก็ได้เช่นกัน ปีบิตงนะคะ เป็นงูมุมมุมมุม แล้วก็อันนี้เป็นเทพวาจากับมังกรเขียว เพิ่มแต้มเป็นสปิริตล้วนนะคะ เช็ค speed กันก่อนด้วย แต่ส่วนมากปีบิตงมันช้าอยู่แล้ว ไม่ค่อยมาเร็วอะไร อ๋อ <laughs> เพราะว่าปีบิตงเราเป็นตัวสำรองนะ มันเลยช้า เดี๋ยวบางคนบอก เฮ้ย ไม่นะ ทำไมปีบิตงฉันเร็ว มังกร ม้าน้ำนะคะ โทษที ม้าน้ำเป็นกิเลน กิเลน ดอกบัว ดอกบัว แล้วก็นกสีเขียวกระเรียนอันนี้นะคะ ไว้กับม้าน้ำนะ แล้วก็อันนี้เต่าบุกค่าย เพิ่มแต้มนะคะ เป็น ATK ล้วน โอเค ตามนี้จ้ะ อ่ะหลังจากเนี้ยถ้าหากว่าใครอ่ะไม่มีตัวละคร3ตัวที่เมื่อกี้พูดนะก็คือปิปิตงม้าน้ำมังกรขาวไม่มีอ่ะเอานาลีพินเซียงเซียงลงแทนลำดับเป็นแบบนี้นะเซียงเซียงห้ามไวกว่าตัว damage ต้องอยู่ท้ายแบบท้ายมากๆเลยจริงๆอ่ะถ้าแบบอะไรก็แล้วแต่ปรับแล้วนู่นนี่นั่นก็แล้วมันไม่ได้อ่ะก็มาดูกระดูกนะเอาแบบดาวเดียวอ่ะยัดลงไปเลยให้มันแบบไม่มีค่า speed เลยอ่ะ แล้วก็พวกวงแหวนอัดเป็นพวก ATK คีแดมให้หมด มันจะได้มา buff นะ แหวนวงที่1ห้ามเกิน 50,000 ปี ต้องต่ำกว่า 20,000 ต้องต่ำกว่า2ต่ำกว่า 25K เดี๋ยวรอบอสเกิดพอดี เดี๋ยวเล่นให้ดู โอเค ทัน สำหรับทีมใหม่ จิ้มปอดไซซีไว้ยาวๆนะ
海之力，守护大海。群音潺潺，轻伤云天。
นี้
机关不尽，克敌不休。
โอเค จริงๆเป็นไปได้อ่ะ อันนี้พี่เฉินน่าจะเบิ้ลหรือเปล่า ไม่เบิ้ล โอเค เซียงเซียงทุกครั้งที่ดึงป่ออ่ะ ต้องมีพี่เฉินตามด้วยเสมอนะ ถ้าใครมาแทรกแสดงว่า speed ผิด นะ โอเค พี่เฉินเบิ้ลแต่ว่า mark ไม่ทันไม่เป็นไร
无尽风暴。
ถังลับเป็นไปได้ให้ตีธรรมดาก่อนนะ ทั้งทีมเมื่อกี้ที่สอนด้วยนะ
我所追求
คือให้ตีธรรมดาก่อนเพื่อให้มันติด damage สูงขึ้น แล้วค่อยลูกพิษยาวๆ
欺骗我的话，我可是会很伤心的。
机关不尽，
โอเค แล้วลูกพิษยาว
克敌不休，享受杀戮的盛宴。
ๆนี่เดี๋ยวต่อไปน่าจะต้องอันนี้ เพราะเมื่อกี้เขาตีติดเบิ้ลไป คราวนี้นาลีอ่ะให้ skill 2ยาวๆจนกว่ารูปเนี้ยครบ 180% อ่ะ มันจะครบ 20 ชั้น แล้วเราถึงค่อยเปลี่ยนให้น้องเปิด auto หรือเปิดอันนี้ แต่จริงๆต้องดูเลือดบอส ถ้าเลือดบอสน้อยอ่ะ เปิด auto ไปเลยก็ได้
是会很伤心的。
พินใช้รูปที่2นี้ จนกว่าตรงนี้จะขึ้นว่าครบ 30 ชั้น แล้วค่อย auto นี่แหละ วน loop ประมาณนี้ กดไปเรื่อยๆ
雷霆还之。
体验正在翱翔。是实。
โอเค จบเท่านี้นะกับ2ทีมนะคะ ก็มีทั้งทีมปัจจุบันกับทีมที่แบบสามารถเล่นแทนได้ เลือกกันเอานะว่าแบบอยากจะเล่นทีมไหนจริงๆ ก็ทีมปัจจุบันอาจทำรีด damage ได้เยอะมากกว่าอยู่แล้ว ใครที่ตัวละครพอๆกับเราก็ดูไว้นะ ดาวเหลืองก็เล่นได้นะคะ ไม่ต้องซีเรียสมากขนาดนั้น โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ยังไงก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกๆคนนะ ขอบคุณค่ะที่ติดตาม บาย